สวัสดีครับ มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยกับผม นายการมงคลากร มาเริ่มที่ข่าวแรกเลยครับ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยคณะทำงานเฉพาะกิจ เข้าร่วมประชุมในการแก้ไขปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญ จากสารเคมีของบริษัทไทยเรยอนจำกัด โดยมีนางสาวเอกรัตน์ นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในการประชุม ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่สาม ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางพรรัตน์บัวใส เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และเจ้าหน้าที่บูรณาการตรวจแรงงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จำนวน สี่ แห่ง ในพื้นที่อำเภอไชโย อำเภอโพธิ์ทอง และอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอไชโย และอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เพื่อตรวจกำกับความปลอดภัยในการทำงาน พร้อมทั้งส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน แรงงานสัมพันธ์ระบบทวิภาคี และดำเนินการตามมาตรฐาน ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน จากการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สาม แห่ง และพนักงานตรวจความปลอดภัยจะดำเนินการออกคำสั่งให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ในวันเดียวกันนั้น เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมประชุมคณะเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ จังหวัดอ่างทอง โดยมีวาระการประชุมคือ ลักษณะทางกายภาพของยาเสพติด สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด สถานการณ์ด้านการบำบัด สถิติการฟื้นฟูสมรรถภาพ และรายงานผลการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด โดยมีนายศักดา บรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมป่าโมก ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ชี้แจงกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ให้กับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ที่ปฏิบัติงานที่หน่วยงานก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าบีกริม อ่างทอง ในนิคมอุตสาหกรรม เวิลด์ฟู้ดวัลเลย์ไทยแลนด์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ซึ่งปัจจุบันมีบริษัทรับเหมาก่อสร้าง จำนวน เจ็ด แห่ง ลูกจ้าง สามร้อยแปดสิบ คน พร้อมทั้งส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน แรงงานสัมพันธ์ระบบทวิภาคี และดำเนินการตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ รวมถึงฝากช่องทางการติดต่อของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มา ณ ที่นี้ด้วยครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ